เมื่อเราใช้หัวใจโพธิสัตว์ที่จะทำงานรับใช้มวลมนุษยชาติและสรรพชีวิตทั้งหลาย เรารู้ว่าความเข้มแข็งภายในหัวใจ ที่จะถ่อมตัวอย่างที่สุดในการที่จะยกย่องบุคคลที่กำลังมีความดี ความงามและความจริงนั้น มันมีความอิ่มเอมอย่างที่เป็นกุศล และนึกทีไรมันเป็นมหากุศลทุกครั้งค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับครับแล้วก็ เผอิญผม ไม่คุ้นนักกับทางมหายานนะครับ แต่ก็พอจะรู้บ้าง แล้วก็ดีใจที่ ได้รับการยกย่องให้เป็นคนที่มีหัวใจพระโพธิสัตว์ครับความดีในความหมายของผมก็คือว่า ดีทั้ง กายทั้งวาจาทั้งใจดีทั้งกายก็คือกายกับวาจาก็คือ ศีลครบทุกข้อทั้ง5ข้อ แต่ว่าทางใจ ก็ ต้องฝึกใจของตัวเองไม่ให้คิด ในเรื่องชั่วในเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ครับ ดีของเรามีอย่างนั้นดีกายดีวาจาและดีใจ
เป็นความภูมิใจนะครับและรู้สึกว่าเป็นเกียรติกับตัวเองมากเพราะว่าไม่เคยคิดว่า จะได้รับสิ่งอย่างนี้แบบนี้จากสถาบันตรงนี้เพราะว่าตัวเองไม่เคยคิดแล้วก็ไม่เคยทำอะไรให้เป็นที่โดดเด่น จากสิ่งที่เราจะได้รับ พี่ว่าความดีทุกคนอยู่ที่ใจนะคะทำอะไรก็ตาม ทำด้วยใจ
มีความสุขเล็กๆในใจฉัน